หนุ่มมิคเทียบหน้าชัดๆกับน้องเปรม หลายคนตะลึง คนนี้ลูกพ่อชัดๆเลยล่ะค่ะแม่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะสำหรับครอบครัวของเบนซ์พรชิตาและหนุ่มมิคบรมวุฒิทางด้านของสาวเบนซ์เองคลอดลูกชายคนแรกได้4 เดือนแล้วล่ะค่ะ ตั้งชื่อว่าน้องเปรมพี่สาวทั้งสองแหม่ดูทั้งรักทั้งเอ็นดูน้องชายคนนี้มากๆนะคะล่าสุดอินสตาแกรมของแม่เบนเผยภาพพ่อมิกและน้องเปรมที่เปรียบหน้าความเหมือนกันโพสต์ระบุแคปชั่นว่าลูกพ่อชัดๆเลยขนาดคุณปู่มาอุ้มเนี่ยยังพูดกับคุณย่าเลยว่าโอ้โหทำไมเหมือนคุณพ่อมิกขนาดนี้จะเหมือนสักขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ